หนุ่มนนกุลนะครับ เจ้าตัวได้อัพรูปลง IG เที่ยวอยู่ต่างประเทศ คือโพสต์นี้เนี่ยใส่แว่นแล้วน่ารักสุดๆ แถมการแต่งเนื้อแต่งตัวของหนุ่มหล่อท่านนี้ ก็มีความสบายๆมินิมอลมินิใจ คือน่ารักจริงๆเลยนะครับสำหรับโพสต์นี้ของหนุ่มนนกุลนั่งกินอาหารรับลม เห็นชาวต่างชาติมากมาย แต่เอาจริงๆหนุ่มนนกุลนี่คือผิวขาวอยู่นะ เราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นปอบขวัญเมื่อคืนเลยน่ารักทุกช็อต เที่ยวไหนนาพกแฟนมาด้วยเปล่า หล่อเอาเรื่องเชียว โอ้ยน่ารักมาก แต่จะต้องแวะขำรูปสุดท้ายทุกโพสต์ หล่อมาก หล่อสุดๆ ขอยืมตังค์สักพันได้ไหมคะ อยากติดเธอ โอ้ยโอปป้าของพี่แอฟหล่อเกิน น่ารักไปถึงไหน อาการตกหลุมรักนนแอป มันเป็นอาการแบบนี้นี่เอง หยุดน่ารักกี่โมง คือเรียกได้ว่าโพสต์นี้ของหนุ่มนนกุล มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อย่างมหาศาลเลย เรียกได้ว่าโพสต์นี้ของหนุ่มนนกุล หล่อ น่ารัก ผิวขาว อิอิ